พาไปดูสภาพของคุณลุงท่านหนึ่งนะคะแกมีอาชีพขับรถนำเที่ยวพอบอกว่าสภาพเนี่ยฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
คือน่วมไปทั้งตัวเลยแกบอกว่าแกโดน3คนร้ายดักปล้นแกค่ะแล้วก็เอาเงินแกไป 25,000 บาท ท่านนี้ชื่อว่านายสมศรีศรีนุ้ยอายุ 65 ปีค่ะมีอาชีพคนขับรถทัวร์นำเที่ยว
ค่ะ โอ้โฮ
นั่งอยู่แบบนั้นเลย
เห็นแล้วต้องอุทานคำว่าสภาพ
ใช่เพราะ
สภาพจริงๆนะน่วมจริง
ว่าแกบอกว่าแกโดนทั้งไม้ทั้งอะไรเนี่ยตีเข้าที่หัวแล้วก็ตีตามตัวด้วยนะคะนี่หมวกกันน็อกแกหล่นอยู่แบบนี้คนร้าย3คนขี่รถจักรยานยนต์มา2คันประกบรถจักรยานยนต์บังคับให้นายสมศรีจอดรถแล้วก็ลากตัวเข้าไปทำร้ายใช้ไม้ไผ่ตีหน้าผากและท้ายทอยและต่อยเขาที่ท้องด้วยจากนั้นแย่งกระเป๋าสะพายมีเงิน 25,000 บาทก่อนจะหลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ 3 ทุ่มวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ลูกชายของนายสมศรีชื่อว่านายพงศพัฒน์ค่ะพงณพัฒน์ค่ะอายุ 25 ปีก็พาทีมข่าวและตำรวจสภ.เวรุวันลงพื้นที่เกิดเหตุก็อย่างที่เห็นค่ะเป็นถนนลูกรังห่างจากถนนสายวังตอหนองปอประมาณสัก 10 เมตรแล้วก็เปิดคลิปเสียงก่อนเกิดเหตุที่พ่อเนี่ยส่งมาบอกแม่ว่ากำลังเข้าเมืองขอนแก่นหลังจากนั้นประมาณ2ชั่วโมงพ่อก็ส่งข้อความเสียงมาขอความช่วยเหลือมันจะมีคลิปเสียง2ช่วงให้ได้ฟังไปฟังกันค่ะ
กำลังที่เข้าขอนแก่น
ครับ อันนี้ก็
อีกทีนะครับกดอีกที
แกจะมาบอกแม่
อีกคลิปหนึ่งครับกดที่เกิดเหตุ
โอ้ย แมงงอเมาเนี่ย
โอ้เสียงช่วงที่2นี่คือหายใจรวยรินแล้วนะคะ
แย่มากแย่มากค่ะ
โอ้ยเห็นถึงความเจ็บปวดเลยนะเจ็บปวดมากและขอความช่วยเหลือ
ค่ะคราวนี้ลูกชายนะคะก็เล่าต่อบอกว่าหลังจากพ่อส่งข้อความเสียงมาขอความช่วยเหลือกับแม่บอกให้ไปรับใกล้สะพานบ้านวังตอตนเองก็ได้ออกตามหาพ่อค่ะพอไปถึงปุ๊บเจอพ่อสภาพอย่างที่เห็นนะคะนอนกองอยู่กับพื้นถนนเมื่อสักครู่นี้นะคะสะบักสะบอมเลยแล้วพ่อก็เล่าว่าถูก3คนร้ายปล้นทรัพย์ตีหน้าผากลำคอก็เป็นรอยด้วยเพราะว่าถูกกระชากกระเป๋า ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
แล้วแกก็บอกว่าเขาเอาไม้ฟาดที่หน้าผาก ตอนนั้นยังใส่หมวกกันน็อกอยู่ก็หมวกกันน็อกแตกเลย ครับแล้วก็กระชากเอาเงิน ได้เงินสดไป 25,000 ครับอยากให้เร่งดำเนินการ เพราะว่าเงินก้อนนั้นก็เป็นเงินสำคัญที่จะมาจ้างคนงานทำเนี่ยครับแม่ประกอบอาชีพทำมะเขือเทศ แกก็ลางานไปด้วย10 วันนี้ครับเพื่อจะมาทำแต่ก็มาโดนปล้นไปซะก่อน
แล้วก็ต้องชื่นชมพี่ๆตำรวจชุดสืบสวนสภ.เวรุวันนะเพราะว่าตลอดทั้งวันนะคะไล่ตรวจสอบภาพวงจรปิดตามเส้นทางจุดต่างๆนะคะก็พบจริงๆพบว่านายสมศรีเนี่ยนี่หามาแล้วขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกครึ่งใบสีเหลืองผ่านหน้าเทศบาลตำบลบ้านค้อเวลาประมาณสักเกือบ3 ทุ่มแล้วจุดนี้ห่างจากจุดที่นายสมศรีให้ข้อมูลว่าถูก3คนร้ายขี่รถตามประกบนะคะอันนี้มุม
อ๋อ
อ้าว
หนึ่ง
ถ้ามีภาพแบบนี้เบาะแสแบบนี้มันก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้สิ
แต่ทีน
มีเบาะแสหรือเปล่า
ค่ะ จริงๆมีอีกนะมีอีก
ี้ทีมข่าวเรา ใช่ไปได้ภาพวงจรปิดมาจากร้านค้าริมถนน
เออ นี่
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ200 เมตรได้นายสมศรีเขาขี่รถมาจริงค่ะ
ค่ะ
แล้วคนร้ายล่ะคุณปอยคนร้าย
คุณลองหาสิ
รอดู
มีไหมถ้ามี
เออ
จะต้องมีเราจะต้องเห็นถ้ามีคือจะต้องเห็น
เออ
เอาก็พยายามจ้อง
ค่ะ
พยายามหาพยายามอยู่ตรงมุมไหนไม่มี3คนร้ายนั้นขี่รถตามประกบเลยแม้กระทั่งอย่าใช้คำว่าตามประกบ
อืม อืม
ค่ะ
ขี่ผ่านยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ
เอาแต่ลุงแกบอกว่าคนร้าย3คนขี่รถจักรยานยนต์มา2คันนะแล้วก็ประกบรถแกเลยนะที่แกเล่าอ่ะ
ก็ถึงบอกไงอย่ามาใช้คำว่าประกบเอาแค่ว่าขี่ผ่านก่อนยังหาไม่เจอช่วงเวลาไหนยังไง นะคะ
คราวนี้ก็เลยพอมาถึงตอนนี้นะคะก็เลยตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะหรือว่าอาจจะไม่มีเหตุการณ์ตามที่ผู้เสียหายกล่าวอ้างหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ยังไงคะเนี่ยทางตำรวจก็จะหาหลักฐานให้ชัดนะตำรวจบอกแบบนี้นะคะบอกว่าหากแจ้งความเท็จก็ต้องถูกดำเนินคดีอ้าวแล้วแผลตามตัวอะไรแกมายังไงล่ะนะ
แล้วแกไปน่วมมีท่าไหนยังไงนะ
ใช่
เนี่ยดูสิ
หรือว่าแกอาจจะโดนไม่รู้นะพยายามคิดในแง่ดีเข้าข้างคนเจ็บไว้ก่อนแล้วไม่รู้
ค่ะ
หรือแกอาจจะกระทบกระเทือนสมองจนแกแบบจำวันผิดหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะต้องไล่กล้องวงจรปิดไป
เพราะว่าสภาพเหมือนโดนตีจริงๆอ่ะถูกไหมล่ะ
ถูกไหม
หรือในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยกล้องวงจรปิดไม่มีหรือเปล่าคืออาจจะไม่ได้ขี่ตามไงหรือจะดักรออยู่ข้างหน้าไหม
ค่ะ อ่ะก็ยังคงเป็นปริศนาแต่เดี๋ยวตำรวจเขาสืบต่อค่ะ
ในป่า ข้างทางเปล่า เดี๋ยวรอดูนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ